สบายดีพี่น้อง บรรยากาศทุ่งนาเด้อ
สบายดี
เออ ก็ขึ้น แม่หมอนก็เอาอันนี้มาสู่เพิ่น ของอยู่ของกินมาส่งให้ลูกแล้วพี่น้อง เนื้อหมูแล้วก็ไส้หมู มาให้เพิ่น แล้วก็หมกหน่อไม้นั่นละ แล้วก็มีกล้วยทอด มาให้ลูกสาวลูกชายกิน เฮ้ย ลูกชายข่อยขึ้นแต่นาบ่นี่
สบายดีพี่น้อง
เมื่อยนอน นอนพักผ่อน
ได้ยังขนมบ่
ได้ขนมนี่ แล้วก็ส้มผัก
ซิมมือนะ
ซิมโลด เอาส้มผักแล้วมาให้เพิ่นก็ซื้อ เอาผักเอาหญ้านี่มาให้เพิ่น ขั่วเพิ่นแกงใส่เนื้อหมูนี่แหละนี่ ใส่เนี่ยเพิ่นจะปิ้ง เพิ่นก็ปิ้ง มาให้เพิ่นปิ้งหรือเพิ่นสิต้ม กินก็สุดแล้วแต่เพิ่น พริกดิบ ปิดพริกดิบมาให้ พริกดิบเก็บแต่ดนแล้วเอาเข้าไว้ในตู้นะ ก็บ่ได้กินดอกตัวเองก็ได้ เลยมาให้เพิ่นซะ
พวกจมหาอยู่
<laughs> จมหา
จมหาแม่อยู่ ไม่อี
จมหาละมาอีหลีเต้ ลูกดิกเพิ่นก็ขึ้นมาพี้เลยพี่น้อง คันบ่เห็นอยู่เฮือนน่ะแม่นอยู่นี้ คันบ่เห็นอยู่นี่แล้วอยู่เฮือน สองเฮือนเพิ่นน่ะ ขึ้นฮอดแม่ทางนั้นน่ะเมือพุ้น ขึ้นฮอดแม่ทางพี้มาพี้ นางดุกดิก เอาปลาทอดมากิน ปลาแต่บ่งนี่มันตัวใหญ่แท้นี่ อุ้ย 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 นะ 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 เฮ้ย บ่งคน ตัวใหญ่ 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 <laughs> ย่านเด้ นางหลาไปไส
ตะกร้า
อยู่ตะกร้า ลงไปเบิ่งทุ่งนา มาเด้อ มาเด้อ ขึ้นมาเด้อหล่าเอ้ย ถึงขันใดละดำไหนดำหน้านี่ ขึ้นมากินข้าว ขึ้นมากินข้าว อา เจ้าบ่ได้มาลกนะบ่ เพิ่นไปลงมาบ่มื้อนี้ ฮะ ก้านี่มันสิทันได้ดำอยู่บ่นี่ มันก้าคือว่ายังสั่นซุ่มนี่ เออ มันยังอ่อนอยู่ ก้ายังอ่อนได้นี่นะ อีก 4-5 มื้อพอแล้วนี่จังสิลกได้นี่เนาะ ก้าบ่อยากงามปานใดปีนี้เนาะ ข้อยว่าก้าบ่อยากงามปานใด ไฮ่นั่นก็บ่งาม ไฮ่นั่นนะ นี่สองไฮ่นี่บ่อยากงามปานใดปีนี้ ต้นนั้นงามต้นนั้นนะ หมดแล้วเนาะ ตาน่ะหมดแล้วอันนี้เนาะ เออ เพิ่นไปไสอาเจ้ามื้อนี้ ไปรับจ้าง <laughs>
รับจ้างอยากแล้วหน้าเพิ่นไว้ รับจ้างไปรับจ้าง
ไปรับจ้าง หน้าตัวเองมีไปรับจ้างหน้าผู้อื่นดำหน้าผู้อื่นนี่
หน้าเพิ่นก็ดำวาดนี่เด้
เออไทยละบ่หน้าตัวนั้นหน้าบ่นันยายุบนั่น ไถโลดไถดำโลดหักโคดดำเสือออก คอยเห็ดไปมันบริลาบริสวยดอก
ดำอีกมือแรกนี่ก็ ผ่อนแล้วเด้ใกล้สิแล้วล่ะ
เออ คอยเห็ดไปแหละ
เกือบแล้วแหละ
พอดีแหละ
เรืออยู่สองสามไห้
หากแต่ว่าก้าเนี่ยมันสิพ่อบ่หรือบ่แหละ
เรืออีกกานี่
เรือบ่กล้าสำนี่
เรือสองตะกร้าใหญ่เรือ
เอ อเอาสบายดีพี่น้องแน่ ลูกสาวข่อยขึ้นแต่ลูกก้า
สวัสดีพี่น้อง
ได้ยังในทางฮะได้
กระปู
เก็บเห็นกระปูแล้วเก็บกระปูน้ำ
เอาลงให้ปลาแดก
เบิ่งฮะ
นี่
เออ กระปู อานั่งดุกดิกอานั่งดุกดิกเอากล้วยทอดเอา เอานี่ดุกดิก กิน กล้วยทอด พูนไปเตียงนั่งกินอยู่เตียงผม ฮุบไปผลอ่ะ เอ้ยเพิ่นมักกินกล้วยทอดเด้อนางดุกดิก ขนมเนี่ยมักมักเด้อของหวานนะ เป็นท้องเด้นางแม่มาน นางแม่มาน เอา เป็นท้องแล้วถ้าเบิ่งลูกเพิ่นเด้อ ถ้าเบิ่งลูกเพิ่นงวดนี้เด้องวดที่สองนี่เด้อ มือเพิ่นมีแต่น้ำมัน กิน มาพี่น้องกินข้าวสามัคคีเด้อต้มไก่เด้อ ส่วนขาไก่ขึ้นแต่หน้าแล้วก็ขาไก่ต้มไก่กิน มาแซ่บๆเอาโอเค
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
เด้อ
ไปเลยพี่น้อง
พ่อกันอีกแล้วพี่น้อง
หลายอย่าง ต้มไก่
กันอีกแล้วต้มไก่
แม่ก็งดบ่ได้มาจากมือสี่ห้ามือบ่แม่ มาใหม่แล้ว
สามมื้อสี่มื้อแล้วก่อน
นะ
กินต้มไก่มือตอนเที่ยงพี่น้องเลย
แซ่บแหละขึ้นแต่หน้าต้มไก่
เข้ามาได้ไหม
อาหาร อาหารโปรด เอากินกิน
มีทั้งบ่
มันไปปัดกันไหม
เออบ่ปัดก็ได้ดอก
มายังมาทั้ง
ไอ้ทะเลอิ่มมันเหมือนเท่าเลย ไอ้อิ่มเลยเท่าเลยทางนั้นได้สุขทั้งเจียว ไปทะเลอีก
มามาพี่น้อง อยากต้มไก่แล้วข่อย เอามาบ่วงค่ะหำ บ่วง โอ้ยมายังขอสองอัน เบิ่งแซ่บบ่ต้มไก่
ชมได้
ใส่ซ่าบ่
โอเคอ่ะ ลองบ่
ใส่ใบมะเขียบ
ผักไปแล้ว มีของกินแล้วบ่ได้
กินแซ่บขึ้นแต่หน้าเฮ็ดเวียกเมื่อยๆกินข้าวแซ่บ มาเด้อกินข้าวสามัคคีนำกันเด้อ เที่ยงไห่เที่ยงนากินข้าว
ต้มเครื่องในโตมันนั่ง
เออนัวอยู่ได้แซ่บอยู่ได้สม
นั่งอยู่ตัวใหญ่
สมผักนะแซ่บอยู่ได้
เบา
นัวอยู่นัวแล้วเขาชิมนะ
แสดงว่ายังใช้บริวัติเองบ่
ยัง
อันใด
ไก่นะ
บ่ได้ต้มหมดบ่
นั่งมันต้มหมด
เออต้มครึ่งหนึ่งบ่หนึ่ง ต้มครึ่งโต บอกเอาอันนั้น ชิ้นหมูสามชั้นมาให้กับใส่หมู ต้มก็ต้มปิ้งก็ปิ้งใส่นะ ลวกซะก่อน ลวกให้มันหดมันนั่นเลยมาเอือบปิ้งแซ่บ ใส่มะเขืองค่ะ หมูกับขัวใส่กระหลอกกระหลำนั่นแหละแม่ว่าให้กระหลำกับหอมแกงแต่กระหลำก็ได้หมูแรง
มันร้อยแล้วทำหนึ่ง
หมอกินข้าวอิ่มแล้วไม่อยากหรอกพี่น้อง กินข้าวเช้าแล้วโลดข้าวเที่ยงบ่ค่อยกิน กินตอนเช้าปูนหมูแรงพวกใดจังกินอีกเขา
เออมันยันกล่องมันตุนเออยันมันยังกล่องค่ะ
รุ่นนี้ไปย่าน
ตู
ยันแต่บ่มีชนะ
ร้านในบ้านนี่แหละพี่น้องเพิ่นมาซอย ป้าหน่อยดำนา
ลูกหลานในเฮือนล่ะ
ร้านในเฮือนเองนั่นแหละ
ผัดตัวแพงนะ
ดูเฮ็ดเวียกแล้วเมียก็บ่เอาบ่อยากได้พี่น้องเอ้ย
ยังมันเป็นคนดีว่ะเป็นคนดีของพ่อก่อน
โอ้มาไปเงินเจ้ามันยองลูก
อยู่กับพ่อบ่อยู่แต่กับพ่อบ่สองคนในเฮือนน่ะ
ครับพี่น้อง
น้อง ซุ่มผู้หญิงกันไปทำงานไทยบ่
นั่งมีเพื่อนบ่
เขาไปเรียกว่าแหละของสิขาดผู้เดียวผู้เพื่อน
กี่การบ่กี่การแล้วจะกินข้าวได้
คนดูบ่อยากเอาเมียได้ยันเมียขี้ข้านเนาะยันได้เมียขี้ข้านเมียดุคือกันได้จังเอาเว้ย
เออ
เมียขี้ข้านบ่เอาแล้ว ยังกับผัวยังกับผัวอย่าเด้อเด้อ เออ ต้องซอยกันเฮ็ดเด้เหมือนสิผัวดำหน้าเมียนั่งอยู่ข้างหน้าบ่ได้ ซอยกันเฮ็ดเด้อเนาะพี่น้องยังกับกำลังใจเพิ่นว่า ซอยกันเฮ็ด ยังก็ซอยกันเฮ็ดเมื่อยก็พักงานตัวเอง บ่ได้เฮ็ดบ่นาซุมโตบ่ได้เฮ็ดบ่
เฮ็ดเฮ็ดอยู่ปี
เฮ็ดคุปีอยู่ไสนะฮะ
หน้าติดกันแล้ว
นี่ลุงนี่บ่
ในดอนในปากดอนนี่
เออขันกันในนี่บ่
เออ
เฮ็ดแล้วแล้วนะฮะ
ยัง
เออ
เป็นมันสิขาด
มาซอยก่อน
มาซอยทางนี้ก่อน
แต่ละปีมาซอยอยู่พี่ก่อนเลี้ยงแหละกำลัง
ซอยทางนี้แล้วกับทางนี้ก็ไปซอย ซอยกันไปซอยกันมานั่นแหละ กัดมะเขือดิบนะสมพักนะแซ่บเลย
มันยังหรอกบ่ฮิตบ่แรงหรอก
คือสามถุงเอาไว้อยู่เฮือนถุงหนึ่งเอามาพี่สองถุง
ดิกินหวานแบบไม่ได้กินหรอก
จางมันบ่
กินเผาหน่อย
จางน้ำต้มต้มไก่จาง
อืมแรง
นี่แน่
อ่ะแม่นลง
เดี๋ยว
ตัวนี้มันบ่ตอนมันนะ
แม่นจะว่าแล้ว
อ่า ไม่ได้ตัวเดียว
เอาเดี๋ยวตัก
ดูกูตีนไว้ยุกยิก โหมัน หัวนมปักใหญ่เลยกล้องอ่ะ มันใส่เยื่อหนึ่งแม่นน่ะ
เบิ่งลูกผลไม่ใช่จะโตได้พระแผดใช่ไหม <laughs> ยังยุกดิก ได้พระแผดอีกเด้อบัดนี้เด้อ
ช่องแรกคิดว่าจะได้ตัวสองตัวมาในสี่
แม่แรกเนาะ
อืม
ท้องน้อยๆหนึ่งเขาได้สี่โตพระแผดจ้ะ
คือพาหวีช่องนี่อ้วนแน่
เดือนหนึ่งออกแล้ว
มันเนี่ยมันยังงาม
ไม่ได้ให้ไผเด้อออกมานี่เด้อบัด ให้คนนั้นให้คนนี้ตายไปหมด
ได้มันเลี้ยงประมาณ มันแยกกันแหละ มันเขาเลี้ยงเอง
เลี้ยงเองมาให้ไผ มันก็จะได้สี่โตคือเก่าอีกแหละ
อืมรู้แล้ว
ลูกหันท้องน้อยๆออกมาผัดลูกบักใหญ่เลยพี่น้องอ้วนอ้วนลูกเพิ่น
อืม ก็เลี้ยงลูกไปได้มือลงเกี่ยวข้าวข้าวลูก ลงไปหน้าน้ำผู้แหละ มือพากันเกี่ยวข้าวเบิดเลยมือเห็นเตียง
คุณฮอดพี่มาพี่มากลางคืน
มาใครคนแจ้ง
เขาลุกมาเศร้าบ่เห็นเพิ่นอ้าวสงสัยเมื่อพุ่นแล้วอ่ะ แซ่บไปมีเนี่ย
อืม
ไปใส่น้ำ ใส่น้ำมันละลาย เห็นคนมาอย่าบอกได้แหลนถึงงานข่อยอีกมื้อนี้ มื้อแรงอย่าไปรอเพิ่นอยู่มื้อแรงแล้ว
เมื่อ
อย่าไปรอเฮือนมื้อแรงมื้อแรง
บ่เจาะมันไปเจาะเบิ่งอยู่ว่าบ่เห็นเจ้ามันมา
นี่มันหลักอีกกลางคืนนะ
เมื่อมันขึ้น
เมื่อกลางคืนถึงเมื่อค่ำ กับยามมื้อเช้า
อืม
เป็นเมื่อน่ะ
คือนอนเทิงบ่ได้ เอาทั้งเตียงบ่ เอาเตียงบ่
เงิ นเทิงบ่
อืมเสาสมบัติบ่ อืม
ต้มไก่พักกับบุมักสดน้ำเนาะเบิ้งสดน้ำก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
น้ำเลย เอ๊ะไข่มันตุน กำลังจ่อ
มันไข่เนาะตั้งจอไข่เนาะไก่
ไก่แม่เตี้ยๆวะ
บ่ไก่ลาด
หัวไก่ละลาดนะ
พันลาด
เออก็ได้ ไม่ได้ว่าไก่เตี้ย
เอาแม่ตูนตักขึ้นมาโลดนะนั่นแหละแม่โลหันตักขึ้นแล้วแม่โลอืม
ตอนเกรงใจเอาเลยแหละ
บ่มักบ่เลย อืม
ตอนมาข้ามตอนขาเลยนะ
เพราะนั่นบ่
มีแรงมีแกง เรื่องนี้ เอาหมูมาใส่
ต้องกินได้มะนาวกัน เดี๋ยวได้ไหม
อืม
ของเราสิกินผักอย่างกินได้ท้องขาบ กินเจ้า แล้วมีไก่อีก มีหมูอีก มีใส่อีก เอือไปไหมที่บดาวบุมแรง
อาหารนะ มันเป็นรูปว่ะ
มะนาวแล้ว
เกือบไว้
เอือบเมี่ยนเดี๋ยวกลับไปซื้อน้ำแข็งมาเต็ง น้ำแข็งมาเต็งเมี่ยน ใส่กระติกเมี่ยน
ลองกิน
ไม่ที่รอดาเขาตู้ข้างนะ
อ่ะ คลิปนี้กับแม่หมอนลาเด้อพี่น้องเด้อ
อ้าว
โอเค บาย
บายพี่น้อง
บายพี่น้อง